ไหนสมค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อค่ะวันนี้เป็นวันออกหวานนะคะนะมาแล้วก็จะได้เตกว่ากันโต้ก้นเทานะคะ ค่ะตอนวันนี้นะคะก็เป็นวันออกพรรษาของชาวไทยใหญ่นะคะ ขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ก็จะไปขอขมาผู้อาวุโสในหมู่บ้านค่ะ ประเพณีของชาวไทยใหญ่นะคะ หลังจากทำถวายเข่งต่างปุดแล้วก็ถวายผลไม้เสร็จเรียบร้อยวันออกพรรษาก็จะไปขอขมาผู้อาวุโสในหมู่บ้านนะคะ หรือนอกหมู่บ้านแล้วก็ญาติที่อื่นๆอีกด้วยค่ะ เอาค่ะมาแล้วก็กว่ากันต้อก้นเทาหน่อยค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ให้ค่ะ
สังคมฉันเพื่อนเรา สาธุสาธุนะสาธุเนี่ยเรา ลายลายลายน่ะ
อยู่ในวันค่ะ
เยาเยาน้ำมาเยอะ
ไปเยี่ยวนำค่ะ
อะไร เต็มมาขึ้นหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปซึ้งค่ะ เยาหลายเฮือนนะน่ะ
เยี่ยว สี่ห้าเฮือนเนี่ย สี่ห้าเฮือนเนี่ยค่ะ
อ๋อ ถ้าเขาจะในไว้แกเอง กาน้ำพอง
เออก็ไปเลยละหัง หังปีหน้าหมาค่ะ ร้อยร้อยกว่า
ลาโย
อันนั้นก็ต่างเขาโตต้องคนมาให้เบอร์เนี่ยคนเล่นดีคือว่า
นั่นค่ะ
ฮะเป็นสาวได้อ่อนน้อยอยู่
ใช่ ค่ะดอก
เดี๋ยวเจ้าเขาช่วยกับผู้นั่งเดินอยู่
งั้นเนาะ
มันออกหวานเลย
กลางขังค่ะละเอ๊ะ
กูมาอยู่เมืองเขาได้เป็นสาวกว่าเมืองกูได้มีเพื่อนนะ
ขนาด
สาวกับสีเขาเนี่ยสอง
เขาเท่าเลยซื้อที่ไหนเนี่ยเนาะ
ถึงมาเมื่อไร
เนี่ยเนี่ยหล่นไปในนอก
ก็เป็นเรื่องที่เรียนรู้เป็นอย่างก่อตั้งที่ ตอนเป็นยาเทศทางอยู่เออ
เอาไว้เอาไว้มาตกมากันมา
ลูกจ้างหัวบงเฮง
ค่ะ นั่นจ้องค่ะนะเอากับหับศีล หับศีลวัน หรืออย่าหลายเฮือนเนาะ
อยู่เลี้ยว หกเฮิน
หกเฮินฮัลโหล หรือดังวันอ่ะ หรือเออ
ฮัลโหลค่ะ
ตั้งกินตั้งกว่า
มีเงินเชื่อเปียวอองสาวฮานอนนอเลี้ยงร่าอ่องพลาได้จอดอ่องต่อข้าเจ็บอยากเลี้ยงสังเลี้ยงคำ โดยใจอิสิตัมปนิตังสังสิปามิวาปนิสันตุอายุนาสุขาปราปฏิภานา
ก่อนน่ะ ก่อนอยู่
ปีนี้ได้รายการหรือจังเปิ้นเนาะ จะเป็นนัง อาหารเฮียนสามสิบเพิ่น แต่ก็ฮับสินวันหัน
เออเดี๋ยวหับสินวัน
อีหยังหลายๆคันน่ะ
หมวกเคหมวกยาเขาแตกเออ
แค้นหอ ก็เหลียวใกล้ค่ะ
ก็เหลือห้าสองก็
อ๋อ
มีไว้กันนาน
อ๋อ
ลืมหมดหน้าบอดขึ้นเมื่อเอา
ไป
ยกพี่หลับพี่หมัดพี่ไหมพี่ชิดพี่สือพี่พี่เงา พี่บุญลกคนจวนพี่แต่ละหอนยังมึงพี่บนตูบนตามพี่บนจำบนร้องพี่มือลูกพี่มือยาว
ไม่ยอมหอมน่ะ ไปทอดน่ะ
มาว่างอย่างมาต่างมีผล มาย้อนเอาโกโถเอาโจ้ไปโปร่างข้างขอเสียจ่อข้างว่า
เมื่อเร็วก็มาแวะกินข้าวเส้นข้าวซอยเนี่ยค่ะนะ ไว้ให้หลูครึ่งวันค่ะเนาะคือแทงอิน ตอนนี้ก็มาพักทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ มาแวะกินข้าวซอย <laughs> มาแวะกินข้าวเส้นข้าวซอยนะ <laughs> เออในขายข้าวเส้นข้าวซอยยาก็โถผู้เนื้อส้มค่ะนะ ที่ไหนขายกูวันศิลป์ค่ะในใกล้ว่าใกล้ นี่นะคะพี่สาวจะเป็นคนขายข้าวเส้นข้าวซอย ถั่วพูหลังจากเรามาพัก เหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ แน่มีคนมากิน ก้นทางดีหลายๆ
มาค่ะมากินด้วยกันครับ
อ่ะมากินด้วยกันค่ะ
มากินข้าวเซียน คุณสั่งข้าวเซียนหมดแล้วนะ
ข้าวเส้นหมดค่ะ มันจะวีเป็นอย่างไหนจ้ะ
ข้าวซอยยีเซง
อ๋อข้าวมันจะข้าวซอยสีเจงเปิ้นว่า
อ๋อข้าวซอย
ข้าวซอยสามเจงค่ะ
อืม มีดีแล้วข้าวซอยสามเจงเด้อ
มนมาถึงก่อน
อ่าข้าวซอย ข้าวเส้น
ขอข้าวเส้นละลายด้วย
อ๋อข้าวเส้นละลายเนาะใจเข้าตามเหมือนกันแน่ๆเนาะ
ก่อนป้า เฮ็ดนาก็หามักก่อนหงโป้งหาได้หลู่เรื่องกินเรื่องเงินคำชูหาเหมือนหนังน้ำหมอ หล่อมาเหมือนน้ำเกวักปลาชายชูมาวักปลาขาชูเลยหาชูเลยจำใจกินกินดูดูหากินอย่าหมดโจกอย่าย้อม หาอายุอาชักชูอยู่เตียงแคมขายืนยาวหาชูเปลี่ยนคนดีนางดีกะลายข้าวเจมัน วนนาจำหางพังชูสลีจวนงอนย้อนมีแฉงหลีเงินคำห้ำเพนังเปิงเจ้าชัดเทหานหลอ หาชูจามลอยชูลาบทับแทงล้นกองก่อพุนมา
มาเร็วก็ฝนตกค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะ เออมาขำผลไว้ดีเฮือนนายฮะ แต่ก็นั่งกินถั่วลิ้นเจ้าเฮือนจากก้าถั่วลิ้นค่ะวะนะ หวานหนูฮะ
หวานค่ะ
น่
มากินถั่วลิ้นค่ะ
อ๋อค่ะ
หรือเมืองไทยค่ะ
ถั่วลิ้นเมืองไทยค่ะอ๋อ อย่างมามีเมืองไทยเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ติดฝนนะคะก็เลยมานั่งทานถั่วลิสงกันนะคะ
เนาะ มันว่ามันเฮียน
เออเฮียมันเกี่ยงอ่ะนะเอาลิ้นน้องลิ้นน้องให้อ่ะ
เออ
มันที่น่ะเขาก็ให้ปันแค่หนึ่งดัง
อืม แค่มากเลยนะ
ตั้งไปเอาอ่ะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเมื่อเลียวก็มาถึงเฮิรนขึ้นเยียวค่ะ เมื่อในก็กะลู ในวันกันค่ะเนาะเดี๋ยวเมื่อหกโมงครึ่งแต่ว่าถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ วันนี้นะคะไปแค่ไปขอขมาผู้อาวุโสแค่ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะใช้เวลา สาม ชั่วโมงเลยนะคะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนนี้ก็เป็นเก้าโมงครึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็ที่วัดนะคะมีการถวาย มาไปทำบุญกัน ถึงเที่ยงถึง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเลยนะคะ ตอนเย็นก็จะมีการเอานกเอาโตไปรำที่วัดนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นไม่แน่ใจว่าโมจะไปไหมนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะไปไหนเท่าไหร่ค่ะ ฝนตกด้วยถนนก็ลื่นนิดนึงนะคะ ก็เลย ยังไม่แน่ใจเดี๋ยว รอดูนะคะว่าตอนเย็น จะพาทุกท่านไปดูที่วัด หน่อยนึงนะคะ อ๋อค่ะ วันศีลวันออกหว่าก็จะเป็นจังไดค่ะเนาะเพราะว่ากลางในก็หลู่ก้นเทาแหยก็กันหลู่ที่ก้องแหกลางค่ำมาก็จังไกมีการนกกาโต้นี่ค่ะ พอถึงตอนเย็นประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ ทุกคนหรือชาวบ้านนะคะ ก็จะเอานกเอาโตไปรำที่วัดค่ะ ส่วนเทียนนะคะก็จะจุดไประหว่างทางจนถึงวัดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ ฝนตกก็เลยจุดเทียนไม่ได้นะคะ เทียนก็จะรอจุด ตอนไปขอขมาเจ้าอาวาสอีกทีหนึ่งค่ะ ชาวบ้านที่ขึ้นวัดนานางนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกหมู่บ้านค่ะ แต่ละหมู่บ้านก็จะนำนกนำโตมารำถวายขึ้นพรรษาขึ้นออกพรรษานะคะ อ๋อค่ะเพราะเป็นดิกย่องนานางได้ก็เพราะว่าเต้นเหงในปันเตไตลงมาตีวานลูกตีวานดอกว่าถึง ตีก้องในค่ะก็น่ะว่าเมื่อในฝนตกให้แลอำไลไตลงมาค่ะ จริงๆต้อง รำรอบวัด ประมาณสามรอบรอบนะคะรำด้วยกันทุกหมู่บ้านนะคะ ก็ หลังจากนั้นก็จะมาจุดเทียนแล้วก็สวดมนต์ด้วยกันทั้งหมู่ทั้งหกหมู่บ้านแล้วถึงจะลำนกลำโตนะคะ อ๋อค่ะอ่อนตั้งเตการนกกาโตเตก็กูวันวันเตมาตุ่มกันอ่อนตั้งเสจังไก ปั่นหอบวัดอ่าตาสามหอบเสจังไกขึ้นมาหลู่ด้านเหนือเกียงยาวก็จังเตมีการนกกาโตในเขา เฮ้ย การขอขมายังไม่หมดเท่านี้นะคะ ก็จะมีการขอขมาพ่อแม่แล้วก็ญาติที่ใกล้ๆอีกด้วยค่ะ